สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำผมต่อจับช่อแบบนาโนริงนะคะทุกคน นี่เลยสวยมากเลยนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบความเบาสบายนะคะ แนะนำให้ต่อแบบนาโนริงกันนะจ๊ะ นี่ผมเราก็สวยนะ ช่อนาโนริงเป็นแบบไหนคะคุณพี่ ไหนขอดูลักษณะช่อหน่อยค่ะ นี่เป็นช่อแบบนี้นะคะ จะเรียวๆแล้วก็เล็กๆแบบนี้นะคะ สามารถนำไปใช้กับกิฟนาโนริงได้นะคะ นี่ค่ะ ไหนขอดูกิฟนาโนริงหน่อยค่ะ นี่เป็นกิฟนาโนริงนะคะ อ่า ไหนจะลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าลักษณะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่จ้า กิฟนาโนริงก็จะเล็กแบบนี้นะคะ สำหรับสาวๆที่ชอบความเบาสบายนะคะ ตัวนี้ต่อแล้วจะรู้สึกถึงความสบายแล้วก็ไม่หนักศีรษะนะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ